ครับในกลุ่มธุรกิจเรานะครับก็ยังคงลักษณะเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นลูกถ้วยไฟฟ้ากับกลุ่มพลังงานนะครับ ครับในปี 2554 นะครับ ในงบการเงินรวม นะครับ มีรายได้รวมทั้งหมด 3,013 ล้านนะครับเพิ่มจาก ปีที่แล้วที่มีรายได้รวมอยู่ที่ 2,461 ล้านนะครับ มีค่าใช้จ่ายทางการเงินนะครับ51 ล้านแล้วก็มี เสียภาษี17 ล้านนะครับ มีผลกำไรสุทธิที่35 ล้าน นะครับลดลงจากปีที่แล้วที่ มีผลกำไรอยู่ที่243 ล้านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแยกรายธุรกิจนะครับ ในธุรกิจลูกถ้วยไฟฟ้านะครับ ในปี 2554 นะครับมีรายได้รวมทั้งหมด659 ล้าน นะครับลดลงจากปีที่แล้วปี 2553 ที่มีรายได้ของลูกถ้วยไฟฟ้าอยู่ที่760 ล้านนะครับ ในปี 2554 นะครับมีค่าใช้จ่าย รวมอยู่ที่480 นะครับ กำไรก่อนหักภาษีและดอกเบี้ยที่179 ล้านนะครับมีค่าใช้จ่ายทางการเงิน10 ล้าน และก็เสียภาษี15 ล้านมี net profit อยู่ที่154 ล้านนะครับเทียบกับปี 2553 ก็ลดลงนะครับ ที่มีกำไรสุทธิในปี 2553 203 ล้านนะครับ ในปี 2554 นะครับก็ได้มีการจ่ายปันผลครึ่งปีแรกไปนะครับ ที่10 สตางค์นะครับแล้วก็ จะจ่ายปันผลอีกครั้งหนึ่งนะครับของ ปีหลังก็ที่15 ตังค์นะครับก็จะเป็นทั้งหมด25 สตางค์นะครับอันนี้ก็จะนำเข้าที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อขออนุมัติต่อไปนะครับ ในปี 2554 นะครับ ความต้องการลูกถ้วยไฟฟ้าจากการไฟฟ้าต่างๆนะครับก็ลดลง นะครับเนื่องจากช่วงครึ่งปีหลัง นะครับก็มี ประสบ ภัยน้ำท่วมนะครับ ทำให้การขยายงานด้านการก่อสร้าง ระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยหยุดชะงักไป นะครับ รวมถึง การขยายตัวทางด้านพลังงาน นะครับของโครงการต่างๆจาก ทางภาครัฐและก็เอกชนก็ ต้อง ชะลอไปนะครับ รวมถึงค่าพลังงานนะครับซึ่ง เป็นแก๊ส LPG นะครับที่เราใช้ ในการเผาลูกถ้วยไฟฟ้านะครับ ก็มีราคาสูงขึ้น ตามโครงสร้างพลังงานของกระทรวงพลังงาน นะครับ ในปี 2555 นะครับเราก็คาดว่า ความต้องการลูกถ้วยไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้น จากส่วนของการไฟฟ้าเองและก็ ของ เอกชนนะครับ ในปัจจุบันนี้โรงงานลูกถ้วยไฟฟ้าใหม่ซึ่งเราได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มา ชะลอลงช่วงตอน เกิดน้ำท่วมนะครับช่วงนั้นก็การก่อสร้างเข้าไปได้ช้ามากนะครับ ก็ปัจจุบันนี้กำลังจะแล้วเสร็จนะครับก็คาดว่า จะเสร็จสิ้นเดือนนี้ แล้วก็จะทำการทดสอบ testing commissioning ในเดือนมีนานะครับ ก็คงจะเริ่ม operate ได้ก็คงปลายเดือนมีนา หรือต้นเมษานะครับ อันนี้เราก็จะได้รับการส่งเสริมจาก BOI นะครับ โดยได้รับการยกเว้นภาษี corporate tax นะครับที่450ล้านบาท นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือค่าใช้จ่าย ในการ ของด้านพลังงานนะครับที่เราจะนำ ที่เราใช้ LPG นะครับซึ่งเป็นไปตาม นโยบายของกระทรวงพลังงานที่จะขึ้น ราคาของแก๊ส LPG นะครับจาก15 บาท ในเดือนมิถุนาปีที่แล้วนะครับ จนถึง เมษาปีนี้นะครับ จะขึ้นทุกๆไตรมาสที่3 บาทนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยราคาแก๊ส LPG ที่ เราใช้อยู่เนี่ยราคาอยู่ที่21 บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็จะเพิ่มเป็น24 บาท ต่อกิโลกรัมในเดือนเมษายนนี้นะครับ นี่ก็เป็นของบริษัทร่วมทุนนะครับ ในธุรกิจวิศวกรรม นะครับ ในปี 2554 นะครับก็มีรายได้รวมที่ 89 ล้าน มีค่าใช้จ่ายที่ 80 ล้านนะครับ มีค่าใช้จ่ายทางการเงิน 1 ล้าน แท็กซ์ 1 ล้านก็มีกำไรสุทธิที่ 7 ล้านนะครับซึ่งลดลง จากปี 2553 นะครับที่มีรายได้รวม 239 ล้านนะครับปี 2553 เรามีกำไรอยู่ที่ 16 ล้านนะครับ อันนี้เนื่องมาจาก ในปี 2554 เนี่ย ทางการไฟฟ้าเนี่ยมี ปัญหาเรื่องจัดซื้อที่ดินนะครับที่จะมาสร้าง สถานีไฟฟ้าย่อย หรือสายส่งต่างๆเนี่ยนะครับก็เลย ทำให้โครงการต่างๆเนี่ย ถูกโพสต์โพนออกไปหรือว่าดีเลย์ไป นะครับ ฉะนั้นทุกอย่างก็จะตกอยู่ในปี 2555 นะครับ โครงการต่างๆที่ ไม่สามารถจะหาซื้อที่ดินได้นะครับก็จะ มาเปิด ประมูลหรือก่อสร้างกันในปี 2555 จะเป็นส่วนมากนะครับ ในด้านธุรกิจของ AI Energy นะครับที่เป็นน้ำมันพืชกับไบโอดีเซลนะครับ ในปี 2555 นะครับ2554 นะครับมีรายได้รวมอยู่ที่ 2,243 ล้าน เทียบกับปี 2553 ที่มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,430 ล้านนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายทางการเงิน 35 ล้านแล้วก็ขาดทุน ที่ 73 ล้านนะครับ เทียบกับปี 2553 ที่มีกำไร 89 ล้านนะครับ สาเหตุเนื่องจากในปี 2554 นะครับก็มี ส่วนที่เป็น Stock Loss ของน้ำมัน CPO นะครับซึ่ง เรามีการ Stock น้ำมัน CPO เพื่อใช้ในการผลิตไบโอดีเซลและก็น้ำมันพืช นะครับโดย มี Stock อยู่ประมาณ 45 วัน นะครับ ก็ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ค่าราคาน้ำมัน CPO เนี่ยขึ้นลง สวิงทุกวันนะครับ ในแต่ละช่วงก็จะมี ขึ้นลงซึ่งแกปจะเยอะมากนะครับแล้วก็บางช่วงก็ผลผลิตก็ขาดหายไปจากตลาดก็มีบ้างนะครับ ในปี 2555 นะครับก็ ปัจจุบันนี้นะครับ น้ำมันดีเซลที่อยู่ ในท้องตลาดต่างๆตามปั๊มต่างๆเนี่ย ก็จะเป็น B4 ถึง B5 หมดแล้วนะครับ ก็คือหมายถึงว่าในน้ำมันดีเซลเนี่ยก็จะมีไบโอดีเซลเติมอยู่ประมาณ 4% ถึง 5% แล้วแต่บริษัทน้ำมันนะครับที่จะเติมลงไป ก็คงอยู่ในอัตรานี้นะครับ ต่อไปนะครับตามนโยบายของกระทรวงพลังงาน นะครับ ส่วนความต้องการของน้ำมันปาล์มออยล์นะครับสำหรับอุตสาหกรรม ก็คงจะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในธุรกิจโลจิสติกส์นะครับ ในปี 2554 นะครับมีรายได้รวมที่78ล้านนะครับ ก็ยังมีฐานะที่ขาดทุนอยู่14ล้านนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น ของ ค่าใช้จ่ายทางการเงินและก็ค่า เสื่อมนะครับ ในปี 2554 เนี่ยนะครับ ความต้องการของด้านเรือแทงเกอร์นะครับมี จำนวนลดน้อยลงนะครับแล้วก็ อัตรา ค่าระวาง